ไม่ต้องถ่ายได้ปะ หมุน
ทำอะไรโอ้โหใส่น้ำตาลขนาดนี้เลย
ไข่เจียวดิ
ใส่น้ำตาลเยอะไปบ้า
เยอะบ้างอะไรแค่ปลายช้อน
นี่ใส่ทำไข่เจียวไม่เคยใส่น้ำตาลเลย
มันคนละสูตรกันค่ะ
ไข่เจียวบ้านมึงเนี่ยนะใส่น้ำตาล
ใช่
โอ้โหดูใส่ซอส
แต่พอดูค่ะว่ามันอร่อยเอ้ยเรากระเด็นค่ะ เอ้ย โอ้ยจะถ่ายตลอดเลยเหรอ โอ้ยอย่าถ่ายหน้า ชอบถ่ายไง ชีสวะ ไม่ชอบตะหลิวอันแบน
หอมว่ะ
เรา
หอมมาก
มันหอมอะไรเมื่อกี้บอกใส่น้ำตาลเยอะอยู่เลย
แต่หอมไง
มันเป็นสูตรลับ
เอามาคว่ำดูดิมาดูดิสวยไหม
ใส่น้ำตาลทำไมอะ
ไข่เจียวอ่ะสวยเปล่า
น้ำตาลด้วยเหรอ
เดี๋ยวนิดนึง
สูตรลับ
อะไร
ไหนดูสูตรลับหน่อย เออหอมว่ะ สีสวยดีเนาะ เราขอชิมสักคำ แต่ใส่น้ำตาลเยอะโพด
โอ้ใส่แค่นี้
ไม่นี่จ้ะกูเห็นจ้ะเปิดกระปุกใหญ่มาก
นิดเดียวจ้านิดเดียวจ้า กระปุกมันใหญ่อะ
<coughs>
โอ้ ทำไมตะหลิวเป็นไง ขาดเลย
ขายได้ตลอดเวลานะ
ไงแล้วนะบีดำนะ
ดำเลย
เออไม่แล้วอะ
ไม่ที่ไหนลุงก็เลยค่ะ โอเคไป มาค่ะ
ไหนขอดูหน่อย ไข่เจียวสวยมาก
อุ้ยอย่าสูหน้าเลยนะ น่าเกลียด
<laughs>